สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลิน สารบันเทิง วงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับทุกๆคนมาอัปเดตกิจกรรมดีๆนะครับของบ้านระเบียบวาทศิลป์ในวันแม่ในค่ำคืนที่ผ่านมาแอดมินก็ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเลยขออนุญาตมาพูดคุยมาเล่ามาชมมานำเสนอนะครับกับกิจกรรมดีๆแบบนี้ของระเบียบวาทศิลป์โดยงานนี้นะครับก็จัดโดยมีชื่อว่า RB Dance Show บทเพลงบอกรักแม่ 12 สิงหา ก็จะจัดเป็นกลุ่มๆนะครับรูปแบบของการจัดงานก็คือแบ่งเป็น 6 กลุ่ม สำหรับแดนระเบียบวาทศิลป์นะครับแล้วก็ให้แต่ละกลุ่มนะครับนำเสนอเป็นงานโชว์นะครับทั้ง 6 กลุ่มเป็นงานโชว์เกี่ยวกับวันแม่ก็จะได้บทเพลงได้โจทย์กันไปแต่ละ กลุ่ม เพื่อที่จะแข่งขันกันบนเวทีเมื่อคืนก็กรรมการก็ทั้งครูเอครูมินินะครับนาราแนนต้าวหยองเบล นะครับก็ อีกหลายๆคนก็เป็นกรรมการตัดสินในครั้งนี้แอดมินก็นั่งดูบอกเลยว่าได้เห็นแวว งานโชว์นะครับของหลายๆคนแล้วก็เสียงร้องนี่ บางคนนี่ร้องเสียงดีมากแล้วก็ หลายคนเนี่ยไม่เคยที่จะแสดงศักยภาพในด้านนี้ก็ได้แสดงนะครับครูเอกก็พูดถึงว่า บางคนน่ะแทบที่จะไม่เห็นในด้านนี้เลยแต่พอมาเห็นการแสดงด้านนี้ก็บอกเลยว่าว้าวว้าวปังปังพ่อเอกก็นั่งดูนั่งชมตั้งแต่ต้นจนจบทุกคนก็บอกว่านี่คือ การสร้างความสามัคคี นะครับในการแข่งขันแต่เมื่อการแข่งขันจบทุกคนก็คือจบคือทุกคนก็บ้านระเบียบเหมือนเดิมนะครับห้ามเด็ดขาดห้ามที่จะไป ไม่พอใจในคำตัดสินหรืออะไรต่างๆโดยเมื่อคืนนะครับเงินรางวัลก็ รวมๆเกือบ 70,000 บาทนะครับถือว่าตอนแรกคิดว่างานสเกลงานอาจจะไม่ใหญ่เงินรางวัลขนาดนี้แต่พอบรรดาแม่ๆนะครับพี่ๆหรือว่ากลุ่มบ้านต่างๆได้รู้ข่าวก็โอนเงินกันเข้ามานะครับมา support ในเรื่องของเงินรางวัลเรื่องอะไรต่างๆดังนั้นก็ทำให้รางวัลรวมเยอะแล้วก็พ่อเอ๊ะนะครับกับ พิธีกรปากหวานก็เลยเหมือนกับสื่อสารว่า ถ้าแฟนคลับคิดว่ากิจกรรมแบบนี้ดีเนี่ย ควรที่จะมีอีกไหมในส่วนตัวแอดมินก็บอกเลยว่าสนับสนุนควรที่จะมีนะครับน้องๆหลายคนเนี่ยก็จะได้โชว์ศักยภาพให้ ผู้หลักผู้ใหญ่ได้เห็นนะครับอันนี้จริงๆเลยนะครับบางคนก็เป็นแดนซ์เฉยๆอาจจะอยากมีโอกาสที่จะอยากที่จะแสดง หรือว่าอยากที่จะโชว์ดังนั้นงานแบบนี้มันได้โชว์ศักยภาพของตัวเองทั้งเพราะว่างานนี้คือให้ทุกคนคิดคอนเซปต์เองนะครับมีแผนกต่างๆจัดต่างๆ ดังนั้นงานที่ออกมาบอกเลยว่าโอเคแล้วก็อมยิ้มมีความสุขมีน้ำตานะครับทุกอารมณ์เลยเดี๋ยวลองไปดูไปชมนะครับทีมที่ได้ชนะเลิศอันดับ1นะครับกลุ่มที่ได้อันดับ1นี้ผลงานจะเป็นแบบไหนนะครับ
ลูกเอ๋ยวันนี้คงมีข้าวกิน แม่ไป รับจ้างขุดดิน แบกหินเสียจน เจ็บบ่า งานหนัก เพียงใดแม่ไม่เคยหวั่น เพื่อให้ลูกนั้น สำเร็จการศึกษา
และนี่คืองานโชว์ที่ได้รับรางวัลที่1ในค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับกิจกรรมวันแม่ของระเบียบวาทศิลป์กับ RB Dance Show นะครับถือว่าปีนี้เป็นปีแรกนะครับสำหรับกิจกรรมนี้แล้วก็ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีน่าสนับสนุน เชื่อว่าผู้บริหารแล้วก็พี่ๆทุกคนใน ระเบียบวาทศิลป์พร้อมที่จะ support ให้กับน้องๆนะครับให้กับทุกคนที่เป็น dance ถือว่าเป็นกิจกรรมของ ทีม dance นะครับที่ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสได้โชว์ ศักยภาพนะครับอีกหนึ่งงานอีกหนึ่ง กิจกรรม ก็ถือว่ายกนิ้วให้นะครับสำหรับคนที่ เป็นต้นคิดงานนี้นะครับให้ได้ เกิดขึ้นก็แสดงความยินดีแล้วก็พ่อเอ๊ก็พร้อมที่จะสนับสนุนอยู่แล้วแล้วก็แอดมินเชื่อว่าแฟนคลับระเบียบวาทศิลป์ก็คงจะ support ในกิจกรรมต่อๆไปแล้วก็ปีหน้านะครับสุดยอดสุดยอดนะครับ
นี้เชิญพ่อเอได้กล่าวโอวาทให้กับลูกๆครับ
ครับก็อย่างที่ครูบอกแล้วก็อย่างที่ทุกคนเข้าใจนะครับ ถึงเราจะมีการแข่งขันไม่ ทุกคนก็รู้แล้วว่าเราไม่ได้ต้องการว่าเราจะหวังที่หนึ่งอย่างเดียว ขอให้มีกิจกรรม ขอให้ร่วมกิจกรรม ขอให้ได้แสดงความสามารถที่ตัวเองมีความคิดตัวเองที่เคยคิดว่าอยากทำแบบนั้น อยากทำแบบนี้ว่าทุกคนอยู่ ใต้คาเดียวกัน ก็ไม่คิดว่าใครจะมาต้องมาขิงกันหรือไป สร้างความแตกแยก เพราะว่าพ่อก็เคยบอกเคยสอนตั้งแต่มาอยู่ที่แรกแล้วว่า สิ่งที่พ่อต้องการก็คือความรักความสามัคคีครับ งานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่มีผู้นำไม่มีผู้คิดที่อยากให้มีกิจกรรมอย่างนี้เกิดขึ้น ฉะนั้นขอเสียงปรบมือให้พี่แม็กซ์ด้วยครับ
ขอบคุณครับ
เพราะว่าทุกคนคิดว่าพี่แม็กคงจะสบาย จริง ๆ แล้วพี่แม็กเหนื่อยกว่าทุกคน เพราะว่า ความทุกสิ่งทุกอย่างจะมารวมอยู่ในหัวพี่แม็กหมด ว่าจะเป็น จะทำกิจกรรมจะทำอะไร ให้น้องๆให้ทุกคน ให้ได้อยู่ได้มีกิจกรรมแบบสามัคคีกัน แล้วก็ให้พี่ๆแม่ๆทางบ้าน ได้เห็นความน่ารักความเอ็นดู เห็นความสามารถของเด็กทุกๆคน ว่าตอนนี้ ทุกคนก็คือรอดูความสามารถของลูกๆรอวันเปิดวง แต่มีกิจกรรมดีๆ แม่ๆพี่ๆทุกคนตอนนี้เริ่มแล้วเริ่มจิ้มแล้วว่าอยากมาสนับสนุนลูกคนนั้น อยากมาสนับสนุนลูกคนนี้ ฉะนั้นกิจกรรมดีๆ อย่างนี้ ก็ ถ้าทุกคนคิดว่ามันเป็นผลดีกับตัวเอง พี่แม็กก็จะพยายามที่จะ สร้างสรรค์สร้างงาน ให้มีต่อไป แล้วก็ขอบคุณครูที่ไม่ทิ้งเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นวันหยุดหรือไม่หยุดครูก็ไม่หนีครูก็ไม่ยอมที่จะ ไปทั้งๆที่ไม่รู้ว่าคุณมินิได้กลับบ้านหรือเปล่า
ก็เหมือนที่พ่อเอ๊ะพูดนะครับ อีกหนึ่งบุคลากรระเบียบวาทศิลป์ที่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างระเบียบวาทศิลป์นั้นก็คือพิธีกรปากหวานแม็กนัทนรินทร์แล้วนะครับที่ เสริมสร้างนะครับคิดไอเดียกิจกรรมนี้ขึ้นมา แต่ในนั้นก็ต้องได้ความร่วมมือจากทุกคนในวงนะครับ ทุกคนที่ช่วยกัน ทำให้งานกิจกรรมวันนี้มันเกิดขึ้นได้นะครับ อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นความรักนะครับของระเบียบวาทศิลป์ของบ้านระเบียบวาทศิลป์ที่มีกิจกรรมดีๆให้ทุกคนได้แสดงออกนะครับ ก็สนับสนุนนะครับแอดมินดังนั้นก็เลยถึงอยากจะนำกิจกรรมดีๆแบบนี้ของระเบียบวาทศิลป์ของวงการหมอลำเนี่ยมาพูดมาคุยกันมานำเสนอนะครับเผื่อจะเป็นไอเดียให้กับวงอื่นๆคณะอื่นนะครับที่ อาจจะมีกิจกรรมลักษณะแบบนี้ใช้คำว่าลักษณะแบบนี้คล้ายๆแบบนี้นะครับให้ ทุกคนในองค์กรให้ทุกคนเนี่ยได้แสดงออกถึงความสามารถอีกหนึ่งด้านนะครับ แล้วก็เป็นการละลายพฤติกรรม เป็นการที่ให้ทุกคนได้มี ความคิดนะครับ ได้ความคิดร่วมกันทำงานร่วมกันวางแผนร่วมกันนะครับ สุดยอดในโปรเจกต์นี้นะครับ